สวัสดีครับ
สวัสดี มาพบกับน้องการ์ตูนอีกแล้วนะคะ
ช่อง
ส่องเหรียญ Channel
ส่องเหรียญ Channel นะครับ วันนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
ที่เพชรบุรีอำเภอแก่งกระจานค่ะ
วันนี้เรามาเที่ยวแก่งกระจานนะครับ อ่าทริปนี้เป็นอีกทริปหนึ่งนะครับ ช่วงปิดเทอม ใช่ไหมน้องการ์ตูน
ได้ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ข้างบน
โหไม่กล้า
อยู่บน
กลัว
บนสไลเดอร์นะครับ เดี๋ยวนี่มองก่อน
อุ้ยไม่กล้า
ไม่ไม่ได้ให้ลงไปน้ำยังไม่เปิดเลย น้ำยังไม่เปิดจะลงไปได้ยังไง แล้วเดี๋ยวยังไงเราไปเจอสมาชิกที่มาด้วยกันในวันนี้นะครับ อ่า ตอนนี้เราลงไปก่อน
เราอยากเล่นน้ำมากเลยค่ะ
นี่นะครับ น้องการ์ตูนอยากเล่นน้ำมาก
อยากเล่น
เดี๋ยวลงไปดูว่าน้องการ์ตูนจะเล่นอะไรบ้างนะครับ ไปกันเลยครับ น้องการ์ตูนลงมาขึ้นไปทำอะไรบนนั้นเร็วๆเข้า ถอยหลังบอกให้ถอยหลังลง ไม่ถอยหลังลงอีกอ้าว ย้อนแสงมองไม่เห็น ไปครับไปกินข้าวกันก่อน
ตอนนี้อยากเล่นน้ำมากเราจะรีบๆกินข้าวนะคะไปค่ะ
ไป
โอ้ลื่น
นี่บรรยากาศนะครับ เอ่อ บรรยากาศดีมากแก่งกระจาน ริเวอร์รีสอร์ทนะครับ นี่นะครับ
หิว จะไปเล่นน้ำเร็วๆ
กินข้าวก่อน นี่
ตอนนี้ต้องถอด
นี่ครับดูบรรยากาศก่อน สุดยอด แก่งกระจาน แก่งกระจานริเวอร์รีสอร์ทนะครับที่นี่ เป็นที่ที่สวยงาม อีกที่หนึ่งน่ามาเที่ยวมากครับ ใครว่างก็มานะครับ นี่ครับมีห้องพักอยู่ติด ริมแม่น้ำเลย วันนี้เรามานะครับ ก็เช่าห้อง ไว้ห้องหนึ่ง ให้พ่อกับแม่ พักผ่อนนะครับ ก็เลยเช่าห้อง ไว้ให้เขานอน เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในห้องกันนะครับ น้องการ์ตูนจะลงแล้วครับไปหาทางลง
ไม่ไม่เอาอ่ะ
หาทางลงอ้าวอ้าว อะไร
อันนี้ต้องลงแบบ
ไปเลย นี่เราจะมาเล่นสไลเดอร์
ตื่นเต้นมากๆค่ะ
นี่นี่นี่
หนูขอห่วงยางได้ไหมอ่ะ
นู่นห่วงยางก็ได้ เดี๋ยวก่อนดูก่อน ดูก่อน นี่ นั่นคือสไลเดอร์
ตื่นเต้น
เดี๋ยวเราจะเล่นสไลเดอร์กัน
หนูตื่นเต้นมากๆ
ตื่นเต้นมาก เออ น้องการ์ตูนเล่นน้ำมาแล้ว อ่า เร็วเร็วไม่มีเพลง ที่นี่เขาเปิดเพลงนะครับ อาจโดนลิขสิทธิ์เราก็ต้องแอบถ่ายช่วงนี้แหละครับ ช่วงที่ปิดเพลง ลอยไปนู่นเลยเดี๋ยวเรามีสไลเดอร์นะครับตรงนู้นสไลเดอร์เด็กตรงนั้นตูนขึ้นไหม ขึ้นกับอา ตูน
ไม่ได้ตูนปอด
ขึ้นสไลเดอร์กับอาตรงนั้นของเด็ก นั่น
ตูนปอดแหก
พี่ก๊อฟไปเอาแผ่นยางรองนะครับ นี่
เฮ้ยแป๊บนึงนะ อาจุไปด้วย
อ่ะ
ออกไปเลย
ออกไปเลยว่ายออกไปเลยแหมใส่ชูชีพอยู่ หนูใส่ชูชีพอยู่
กลัวน้ำพ่อ
นี่อย่างนี้หน้าหน้าไอ้แฝดมานะ ไอ้แฝดตีเพชรแฟมิลี่นะครับ
อาจุ
นี่ถ้าตีเพชรเพชรแฟมิลี่มาเนี่ย
อาจุ ขอขึ้นแป๊บนึง
พี่เซนต้า
โอ้ยแป๊บนึง
ปีนขึ้นมาสิเอาห่วงยางออกใกล้ๆจากหัว
ดูแล้วน้องการ์ตูนจะขึ้นได้ไหมครับ
โอ้ยแป๊บนึงหนูขึ้นไม่ได้
เป็นอะไรขึ้นไม่ได้ เวอร์
ตรงไหนมันตื้นมาตรงโน้นตื้นอ่ะ
ช่วยด้วยอาจู
ตรงนี้ลึก
อันพอก๊อฟ
อาจู
เอามาเหอะสี่อันเดี๋ยวไอ้สองตัวนั้นมาอีก
อาจู มามา เฮ้ยอาจู
นี่ครับสนุกเขาละครับวันนี้
โอ๊ย
นี่ เดี๋ยวเราจะไปสไลเดอร์กันตรงนู้นนะครับ
เฮ้ยพี่น้องหนูขอขึ้นก่อนหนูขึ้นไม่ได้
นู้นตรงนู้น เอาไปแล้วครับ อ้าว
พี่ตูนมันมีไอ้ที่มัน
พี่ก๊อฟกับพี่แป้งจะไปสไลเดอร์แล้ว
ห่วงยางออก
มาครับพี่แป้งกำลังจะสไลเดอร์เอามาเลย เร็ว นั่น เอาพี่ก๊อฟตามพี่ก๊อฟขึ้นมั่ง รอดมาได้รอดข้างล่างมา ก๊อฟเดินขึ้นไปแล้วครับ นี่คือ อยู่ที่แก่งกระจาน ริเวอร์รีสอร์ทนะครับ เอามาแล้วยังไม่ทันเตรียมตัวเลย เรียบร้อยครับ สนุกมากเอาเร็วตูน คุณครูมาแล้วครับคุณครูเดินมานู่นแล้ว เดี๋ยวเราจะถ่ายคุณครูกันนะครับ คุณครูขึ้นไปแล้วครับ คุณครูขึ้นไปแล้วจะได้สภาพไหน เรามาชมกัน มาเลย
นี่มาทำแคมเปญนะคะ
เอาท่าไหนลงท่าไหนนั่ง จะได้เป็นแต่ไม่ได้นั่งแน่นอนครับ จับดิจับอันนี้ขึ้นมา เออ เถิบไปอีกเออ เอาเลย เลย ก็อีกเปล่า ไม่ไหลเลย <laughs> มาแล้วพี่ก๊อฟมาสไลเดอร์ใหญ่ครับมาแล้วครับ นี่ครับ ลงมาเลย ภารกิจสุดท้ายก่อนกลับ นี่ครับ หมูกระทะ นี่ คนกินคนกินยังมาไม่ครบ อาบน้ำอยู่น้องการ์ตูน หมูกระทะที่เนี่ยไอ้ที่ต้มๆกินได้แล้วสุกแล้ว
ขอชาม
นี่ครับ
เออทำไมไม่ทำน้ำจิ้มหมูกระทะ
แล้วเดี๋ยวเราขอเวลากิน น้องการ์ตูนมาปิดคลิปกันก่อน
วันนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องการ์ตูนด้วยนะคะ
ครับติดตามชมคลิปหน้าของเรากันได้นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ขอตัวกินกันก่อนครับ มาแล้วครับ
กิฟทำไมไม่ได้ทำน้ำจิ้มหมูกระทะหรอ
อร่อย
ลืมเอาน้ำจิ้มมา
ถามคุณนาย เอ้า อุ้ยหอมมาก อุ้ยหอมหอมหอม
กระทะน่ากินไหม
ฮะ
กระทะใหญ่น่ากิน
แม่ว่า